สรุปข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิ่งคืนนี้ขอเสนอสื่อไก่งวงปูดผีวางซาร่าเป้ารองบาเรบานะโดยมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูพร้อมจะเดินหน้าในการคว้าตัวการาเบียลซาร่ากองกลางจากทางด้านของกาลาตาสรายมาร่วมทีมหากพลาดในการคว้าตัวคาร์ลอสบาเรบาโดยกันนี้ทางสวิมนะครับผมสำนักงานข่าวจากตุรกีระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นกำลังอยู่ในการระหว่างการกระบวนการในการที่จะคว้าตัวกองกลางของกาลาตาสรายซึ่งก็สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจในซุปเปอร์ลีกนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของดอริซิตี้แมนยูเองเตรียมจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแชมป์ตุรกีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยสื่อดังกล่าวระบุเลยนะว่าแม้ว่ากาลาตาสรายจะไม่ต้องการจะขายกองกลางตัวเก่งของพวกเขาจริงแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเจรจาหากได้รับค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์โดยการนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูเองก็อาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันอย่างเข้มข้นนะฮะกับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยซาร่าลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วมากถึง สี่สิบห้า นัดในฤดูกาลที่แล้วทำแอสซิสต์ไปมากถึง สิบ ครั้งและก็ประเด็นที่น่ากังวลก็คือสัญญาของเขายังคงมีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ด้วยเป้าหมายอื่นๆอย่างคาร์ลอสบาเรบาของไบรตันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับค่าตัวที่ค่อนข้างจะสูงมากถึงกว่า สาม เท่าการเป็นเป้ามาหาซาร่าอีกนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่ามากในครั้งนี้ก็เป็นได้ครับอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะผีเริ่มกลับมาฮึกเหิมกันอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับรออะไรกันอยู่ครับเนี่ยการนาโชโพสต์ปริศนาเดือด ไอ จี โยงข่าวซบไอเชลซีซะแล้วเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะอาริอันโดการนาโชปีกของฝั่งแมนยูเองนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมกับอีโมจินาฬิกาทรายบน ไอ จี ในสตอรี่สร้างกระแสข่าวลือย้ายซบเชลซีแบบเต็มประดาขณะที่ฟาบิชิโอ โรมาโน่นักเตะเผยกำลังรอให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นจริง เรียกว่ากลายเป็นกระแสร้อนบนโซเชียลมีเดียเมื่ออาริอันโดกานาโชปีกดาวรุ่งเจ้าปัญหาของฝั่งแมนยูเองนั้นโพสต์ภาพนั่งกุมหัวในยิมพร้อมกับอีโมจินาฬิกาทรายบน ไอ จี ได้สร้างความสงสัยกับแฟนบอลทั่วโลกในครั้งนี้เลยทีเดียวด้านฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังสายตลาดนักเตะได้โพสต์ระบุว่าการนาโชกำลังรออย่างใจเย็นเพื่อจะให้การย้ายไปที่เชลซีเกิดขึ้นจริงท่ามกลางข่าวลือว่าทั้งสองสโมสรอยู่ในระหว่างการเจรจาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยบรรยากาศยิ่งทวีความดราม่าขึ้นไปอีกหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วและแฟนบอลต่างก็ตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงอนาคตของเจ้าตัวในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมส่งสัญญาณมาอย่างนี้เรียกว่าก็ต้องตอบสนองกันสักหน่อยไม่ดีกว่านะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมิลานให้ทาเร่อยู่อังกฤษต่อโน้มน้าวใจฮอยลุนดีกว่านะเมื่องานนี้เอซีมิลานนะฮะยังคงเดินหน้าเต็มตัวต่อแผนการในการที่จะคว้าตัว ฮาราซุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขาย ในช่วงเสมอนี้โดยกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าอิกรีชาเร่ผู้อำนวยการการกีฬาของเอซีมิลานยังคงปักหลักอยู่ในอังกฤษต่อไปเพื่อที่จะโน้มน้าวใจให้ฮอยลุนนั้นให้การตอบรับการร่วมงานในชุดของโรสโซเนรี่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า โดยทำการรายงานข่าวระบุเลยนะว่ามิลานเองก็เริ่มเปิดการเจรจากับตัวแทนของฮอยลุนโดยตรงแล้วหลังจบเกมอุ่นเครื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านของฟิออเรนติน่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นเกมที่ศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กนั่งสำรองตลอดทั้งเกมเลยก็ว่าได้โดยท่าทีของฮอยลุนนั้นดูเหมือนว่าต้องการจะอยู่กับแมนยูต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และก็พอใจที่จะต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งเบนจามินเชสโก มาติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโม สามตัวรุกที่ย้ายมาใหม่ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะผมทาเร่อาจจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะเปลี่ยนความคิดของฮอยลุนเพราะว่ามิลานเองนั้นยังคงจะมอบหมายให้ผู้อำนวยการการกีฬาอยู่ในอังกฤษต่อไปหลังจบเกมอุ่นเครื่องที่บรอสโซเนลี่เยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เองมิลานก็หวังที่จะบรรลุข้อตกลงในการที่จะยืมตัวนะฮะพร้อมกับเงื่อนไขในการซื้อขาดแต่แมนยูเองนั้นต้องการจะให้ผูกเงื่อนไขเป็นข้อบังคับที่เกิดขึ้นในการซื้อขาดที่ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเช่นเดียวกับทางด้านของบราซุสฮอยลุนที่ต้องการจะย้ายทีมแบบถาวรในครั้งนี้เพิ่มเติมเท่านั้นอาจท้ายที่สุดแล้วต้องอำลาเรดเดวิลในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรมิลานก็ให้พาเร่เนี่ยไปเอาตัวฮอยลุนมาให้จงได้ในช่วงเสมอนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีจะว่ายังไงเมื่ออินเตอร์ยังไม่ล้มแผนในการที่จะ ลุยลุกแม่นแม้ว่าโอกาสจะริบหรี่ก็ตามทีเมื่องานนี้อินเตอร์มิลานยังคงไม่ยอมแพ้ในการพยายามที่จะคว้าตัวอาเดมาราลุกแมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียแม้การเจรจาเป็นไปอย่างยากลำบากก็ตามทีโดยกันนี้อัลฟราโดเปตุล่านะครับผมนักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานข่าวว่าว่าอินเตอร์มิลานคงยังคงจะพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของอาตาลันตาเพื่อจะคว้าตัวลุกแมนในครั้งนี้ให้จงได้แม้รู้ดีนะว่าข้อเสนอมูลค่ารวมอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านยูโรที่ยื่นไปจะไม่ได้รับการพิจารณาก็ตามทีโดยเต็มที่เดิมทีอินเตอร์กำหนดเส้นตายการคว้าตัวลุกแมนภายในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะบรรลุข้อตกลงกับอาตาลันตาที่ยืนยันค่าตัวกองหน้าทีมชาติไนจีเรียว่าต้องถึง ห้าสิบ ล้านยูโรนะอย่างไรก็ตามอินเตอร์ก็แทบจะไม่ได้พิจารณากองหน้าคนอื่นเลยขณะที่ลุกแมนก็ต้องการจะย้ายไปสวมชุดเนรัสซูรี่เพียงสโมสรเดียวในครั้งนี้เท่านั้นดังนั้นความพยายามที่จะเซ็นสัญญายังคงดำเนินการต่อไปทั้งนี้อุปสรรคสำคัญคือการโน้มน้าวอาตาลันตาให้เปลี่ยนใจหลังจากที่ ซี อี โอ บรูก้าเปกราซีชี้แจงว่าข้อตกลงกับลุกแมนในการปล่อยตัวนั้นมีอยู่จริงแต่เป็นการขายให้กับสโมสรจากนอกอิตาลีในครั้งนี้เพิ่มเติมเพียงแค่เท่านั้นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมถ้าผียังอยากจะได้นักเตะเพิ่มอีกนะฮะลุกแมนคนนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้เพื่อนรักมาแล้วนะจ๊ะหงแจมผีร่วมวงในการล่าบาเรบาโดยลิเวอร์พูลเป็นสโมสรล่าสุดที่สนใจในตัวของคาร์ลอสบาเรบามิดฟิลด์ห้องเครื่องในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากทางด้านของฝั่งไบรตันซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักๆตำแหน่งกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเสมอนี้อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้จัดให้บาเรล่านั้นอยู่ในความสำคัญอันดับแรกในการซื้อขายช่วงนี้เนื่องจากว่าทีมกำลังมองหากองหลังซะมากกว่าเช่นเดียวกับตำแหน่งกองหน้าที่ยังคงอยากได้ตัวอิซักมาร่วมทีมในครั้งนี้ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าเพื่อนรักนะฮะก็กลับมาสนใจด้วยกับพนักงานของฝั่งลิเวอร์พูลนั่นไงแต่บอกได้เลยนะว่าคงจะไม่ได้หรอกนะเพราะแมนยูเล็งเอาไว้อยู่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเรียกว่างานนี้เพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้ยังไงมันก็มีทั้งด้านดีและก็ด้านที่ไม่ค่อยได้ดีได้เห็นในครั้งนี้ทุกๆทีมแล้วล้วนต้องปรับจูนสิ่งต่างๆมากมายให้เข้ากัน ที่สุดทั้งนั้นบางทีดูแล้วทีมก็เหมือนว่าลงตัวแล้วบางทีก็ดูเหมือนว่ายังวุ่นวายยากที่จะขยับนั่นนู่นนี่ไปอยู่ยังไม่รู้จักจบจากสิ้นบางทีมก็ดูเหมือนว่าจะไม่มาลงตัวสักทีกระนั้นมันก็ไม่เคยมีการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีว่าช่วงเตรียมทีมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนั้นดีแล้วและซีซั่นนี้จะดีหรือไม่หรือเกมอุ่นเครื่องทั้งหลายแย่จะหมายถึงฤดูกาลนั้นพังภาพไปด้วยมันไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันเท่านั้นบางทีการเล่นกระท่อนกระแท่นดูติดขัดไปหมดจนน่าเป็นห่วงแต่พอเจอของจริงมากลับเล่นฉิวเข้าป้ายไปคว้าแชมป์ในครั้งนี้ก็มีไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลในฤดูกาล สองพันสาม อุ่นเครื่องกับเสมอกับบราเน็ตเสมอเบรนเบนเดนเสมอทีมโนเนมจากออสเตรเลียอย่างริชชิ่งและแพ้กระทั่งปีเตอร์โบโรซึ่งแฟนปืนมองกันตาปิบๆแล้วว่าทีมเพิ่งจะเสียแชมป์ให้กับแมนยูมาหมาดๆอีกอย่างนี้จะกลับมาไหวหรือไม่สุดท้ายซีซั่นนั้นก็ลงเอยด้วยการเป็นผลงานหน้าประวัติศาสตร์ทั้งปืนใหญ่คว้าแชมป์แบบที่ไม่แพ้ใครเลยตลอด สามสิบแปด นัดแมนยูฤดูกาล สองพันสิบ ก็เช่นเดียวกันเพิ่งเสียแชมป์ลีกให้กับเชลซีไม่นานไม่เสริมดาวดังช่วงซัมเมอร์ด้วยอุ่นเครื่องยังฟุบแพ้แคนนัสซิตี้แพ้กัวดาฮาราแพ้จูเวนตุสเตะเจ็ดนัดคลีนชีทแค่นัดเดียวแฟนปีศาจแดงก็หวาดเสียวเชลซีของคาร์โล อันเชลติก็ยังคงแข็งแกร่งเหลือเกินจะทวงแชมป์คืนได้หรือไม่นะบทสรุปทีมเรดเดวิลของเราไม่แพ้ใครในลีกครึ่งปีตั้งแต่เปิดฤดูกาลกระชากแชมป์พรีเมียร์ลีกคืนมาอย่างสบายอารมณ์หรือว่าจะเป็นลิเวอร์พูลก็เช่นเดียวกันในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ก็คือตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดแล้วทีมหงแดงก็เตรียมทีมด้วยการเสียงกลด่าจากแฟนบอลที่หงุดหงิดจากการลงตลาดทีมเพิ่งจะกดไปทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด แต้มในลีกและคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ หก แต่กลับไม่ยอมต่อสัญญาหรือว่าต่อยอดด้วยนักเตะเกรด เอ ข้อหาโง่งี่เง่าขี้งกไม่ทะเยอทะยานและคำดูถูกสารพัดล้วนแล้วถูกพ่นออกมาอย่างสาดเสียเทเสียด้วยความโมโหที่สโมสรไม่ดำเนินการอะไรอย่างตั้งใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ทนความเสียดสีและแรงกดดันเข้ามาได้สุดท้ายก็มาคว้าแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นะฮะที่ผ่านมานี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าใครจะเป็นอะไรนะฮะแมนยูของเรา ต้นซีซั่นดีขนาดนี้ปลายซีซั่นยังไงก็ต้องดีอย่างแน่นอนผมฟันธง อะไรนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ